พี่น้องอยู่วิทยาขอโทษสังคมเร่งบอสรับผิดชอบลั่นครั้งนี้กระแสหนักเกินแบกรับไหว พี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาส่งจดหมายเปิดผนึกที่มีเนื้อหาดังต่อไปนี้จากกรณีข่าวของคุณวรายุทธอยู่วิทยาพี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาต้องขอโทษสังคมเป็นอย่างสูงที่ข่าวของบุคคลในครอบครัวได้สร้างความรู้สึกโกรธเกลียดไม่พอใจจนเป็นเหตุของกระแสเรียกร้องของสังคมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พวกเราไม่สามารถจะปฏิเสธความสัมพันธ์ของการเป็นอยู่วิทยาคนหนึ่งของคุณวรวุฒิได้อย่างไรก็ตามพี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาก็ขอเรียนให้ทุกท่านทราบด้วยความจริงใจว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุครอบครัวคุณวรวุฒิไม่ได้หารือหรือบอกเล่าการตัดสินใจหรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับพี่น้องเลยและพวกเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินใจหลายเรื่องของคุณวรยุทธ์ที่เราติดตามจากข่าวแต่พี่น้องก็ไม่เคยออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ด้วยเพราะให้เกียรติครอบครัวของคุณวรยุทธ์และคาดหวังว่าครอบครัวของคุณวรยุทธ์จะทำทุกอย่างให้เป็นที่ยอมรับของสังคมในที่สุดแต่ในวันนี้กระแสทางลบที่มากระทบกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีมากจนเกินกว่าจะแบกรับเหมือนทุกครั้งได้ทำให้เราจำเป็นต้องออกจดหมายฉบับนี้พี่น้องทุกคนล้วนเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และยืนยันว่าพวกเราทุกคนให้ความเคารพในกฎหมายและยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่ต้องสามารถสร้างความยุติธรรมให้กับทุกคนด้วยความเท่าเทียมกันพี่น้องทุกคนขอเรียกร้องให้คุณวรยุทธ์ออกมาแสดงความกระจ่างและความบริสุทธิ์ใจให้ครอบครัวอยู่วิทยาที่เหลือรวมทั้งสังคมและสื่อมวลชนให้รวดเร็วที่สุดและดำเนินการให้ถูกต้องตามครรลองของสังคมพี่น้องทุกคนขอแสดงจุดยืนของครอบครัวอยู่วิทยาจุดยืนที่พวกเรายึดถือและปฏิบัติมาตลอดคือการเดินตามปณิธานและคำสอนของคุณเฉลียวอยู่วิทยาผู้เป็นพ่อและเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตที่สอนให้พวกเรายึดมั่นในการกตัญญูต่อแผ่นดินโดยพี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาทุกคนจะยังคงมุ่งมั่นสร้างสิ่งดีๆให้กับประชาชนชุมชนและสังคมไทยตามวิถีและปณิธานที่คุณเฉลียวได้วางไว้ต่อไปด้วยความเคารพและเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสูงสุดพี่น้องอยู่วิทยา